ครับผมสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับคลิปสอนพิณประจำวันเสาร์นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอก ลูกต่อไปนะครับไผได้ลูกก่อนเดี๋ยวก็ตามมาลูกนี้เลยครับผมตัวนี้ก็เป็นลูกน้อยครับสอนความลูกข้างบนนะครับตัวนี้ อันดับแรกตั้งสายให้ถูกกันก่อนนะครับเนาะสาย 1E สาย 2E ครับผม สาย1ตั้งเสียง E นะครับผมสาย2ตั้ง A นะครับหรือว่าเป็นโน้ตใต้ก็เป็นลามีนะครับผม สำหรับนี่ก็หูประมาณซ้ำนี่แหละครับโน้ต <laughs> อันนี้บอกความสัตย์จริงครับก็หูพ่องูพ่อปลานะครับอันโน้ตนี่ก็ว่ามันก็ต้องหูไว้เพราะว่า สิได้บอกเขาถึงนะครับ ว่าเขาตั้งเสียงแบบใด ตั้งคีย์ใดนะครับ ผมตัวนี้ก็หูไว้ซ้ำนี่แหละครับ นอกจากนั้นไปก็เมื่อตึกพวกกันครับเพราะว่า บ่ได้เรียนมาทางนี้ทางโน้ตนะครับผมเอาละครับลูกประมาณลูกลอกก้อนผมให้ลูกนี่ไปนะครับเนาะ ครับรอบก้อนให้ลูกนี่ไปรอบนี้ผมจะให้ลูก ข้างล่างนะครับที่ว่าเป็นลูกที่เราต้องใส่อยู่ตลอดนะครับ คือมี1 2 3 4นะครับ นับไปเลยนะครับห้อง4ห้อง1 2 3 4นะครับ ที่มันจะเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงข้างบนครับเสียงตัวนี้ ครับ มันจะเป็นเสียงโน้ตตัวเดียวกันเพียงตัวนี้มันสิแหลมกว่า ถ้าไล่โน้ตสักกันเลยที่ผมเคยเห็นเขาเจ้าว่าเนาะ มันก็เป็นเสียงข้างเดียวกันกับตัวข้างบนโน้ตตัวเดียวกันเพียงแต่ข้างล่างมันเป็นเสียงหน่อยของมันนะครับคือผมบอกว่า ระดับเสียงของโน้ตตัวหนึ่งเนี่ยมันมีหลายระดับเสียงนะครับตั้งแต่ต่ำกลางสูงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนกลางของมันตัวนี้ก็จะเป็นส่วนเสียงสูงของมันนะครับ ผมตัวนี้คือว่าเขา เลี่ยนลูกข้างบน เอามาเล่นลูกข้างล่างนะครับ คือว่าเขาเลี่ยนลูกนี่ ลูกข้างล่างก็เลียนแบบครับ เวลาเล่นเท่ากับเล่นสลับกันก็ข้างบนนะครับคือมาเล่นข้างบนไปประมาณ1 นาทีแล้วเราก็ ขยับลงมาข้างล่างนะครับจังไหมหนึ่งแหละขยับขึ้นไปข้างบนมันเป็นการฝึกพื้นฐาน บ่ว่าสิเป็นลายลำเพลินหรือลายตั้งไว้ก็สร้างครับมันจะเป็นการฝึกพื้นฐานให้เรา ชินกับขันพิณระหว่างข้างบนกับส่วนล่างนะครับส่วนบนกับส่วนล่างให้ขึ้นคล่องได้สะดวกนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นลายลำเพลินประโยคนะครับตัวนี้มันก็เป็นลายพื้นฐานนะครับตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมสิเริ่มเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งก่อนจัก 2-3 รอบนะพี่น้องก่อนสิมาสโลว์ให้เบิ่งครับผม นะครับเรียนมาจากรูปแบบนี้ครับ นะครับ มาลองเบิ่งแบบซ่าๆกันนะครับพี่น้องเข้าใส่นิ้ว นางนะกดไปตัวนี้เลยครับ ตึ้ง ตัวที่สอง กลับมานิ้วนางคือเก่าครับ นิ้วชี้ครับ นิ้วกลางครับ นิ้วชี้ถอยขึ้นมาตอนนี้ครับขันนี้ขันคู่ครับ นะครับ เอาอีกครั้งครับ นิ้วนางครับ นิ้วกลาง กลับมาในหน้าอีกรอบหนึ่งครับ นิ้วชี้ครับ กลับมาในกลางอีกรอบหนึ่งครับ นิ้วชี้ถอยขึ้นไปขันคู่ครับ ครับท่านบ่เนาะพี่น้อง เร็วบ่ครับ เอาไหมครับ นิ้วนางนะครับเนาะตึ้ง นิ้วกลางครับตึ้ง กลับมาในหน้าอีกรอบหนึ่ง นิ้วชี้ครับ กลับมานิ้วกลางครับ นิ้วชี้ถอยขึ้นไปครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับรวมๆภาพรวมครับ นะครับผมวันนี้ผมจะลองดีดภาพรวมให้เบิ่งระหว่างข้างบนกับข้างล่างนะครับนอกห้องก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ประมาณจะ4-5ที่เขาก็ขยับขึ้นไปข้างบนคือเก่าครับ เล่นสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้เขาเอาลูกที่หนึ่งไปสลับที่สามเอาลูกที่สามไปสลับที่หนึ่งครับเปลี่ยนสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็ เล่นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนถ้าไม่เล่นถ้าไม่ซ้อมกันอยู่สองคนนะครับผู้หนึ่งเล่นอยู่ข้างบนคนหนึ่งเล่นอยู่ข้างล่าง นะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับผมได้ลองซ้อมไปจังไว้พี่น้องฟังมั้งครับ ความเร็ว80ครับผม ประมาณนี้นะครับผมเวลาดีดพยายามเฮาดีดให้มันดังชัดๆนะครับดีดให้มันดังชัดๆแล้วก็ให้มันดังม่วนนะครับ แต่ปัญหาของคนดีดพิณใหม่คือปุ๊บ แบ่งน้ำหนักมือบ่ถูกนะครับบางเทื่อก็เฮากดแฮงโพดบางเทื่อก็ดีดแฮงโพดพี่น้องลองดีดหาตัวเสียงที่มันม่วนบางเทื่อเฮาดีด จังซี่ ให้เบาลงนะครับเริ่มจากเบาๆก่อนครับว่ามันเฮาทางลงไปก็แฮงเลยจังซี่คือว่าเฮาเริ่มจากเบาๆก่อนคือ เนี่ยเฮากดลงไปนี่มันดังแล้ว เสียงประมาณนี้มันดังม่วนแล้วเฮาก็พอแค่นั้นนะครับแล้วเฮาก็จำน้ำหนักของการกดแค่นั้นไว้การดีดคือกันครับเวลาเฮาดีดลงไปนี่ถ้ามัน ดังแบบนี้คือมันแฮงโพดนะครับคือเบาๆลงจักหน่อย นะครับผม แล้วก็การจับปีกก็คือต้องจับให้แน่นแน่นเฉพาะปลายนิ้วที่เฮาจับ ที่มันเป็นแป้นสามเหลี่ยมข้างในมันนี่นะครับที่เป็นอันนั้นหัวมันนี่ต้องให้มันตีจั่งใดนะครับหมายความว่าถ้าเฮาจับจังซี่นะให้มันประมาณจังซี่นะครับเวลาจับปีก เวลาเฮาดีดขึ้นดีดลงมันถึงสิได้สวิงตัวมันได้ครับบางคน จับแน่นเลยจังซี่แต่ว่าเขาก็คันคนจับแน่นเขาสิเหลาปลายปีกอ่อนให้ปลายปีกมันสวิงเองถ้าเกิดว่า ปีกเขาแข็ง เทคนิคการดีดมันมีหลายแบบเด้อพี่น้องเป็นหยังผมคือดีดจับปีกตัวใดขึ้นมาเล่นก็เล่นได้ ถ้าผมดีดปีกแข็งปลายมันบ่อ่อน เราต้องอาศัย จับแบบนี้ ให้แน่น แต่ว่าให้มันตีจั่งใดจังซี่นะครับ นี่ให้มันตีจั่งใดจังซี่ ถ้ามันอยู่ในมือผมเนาะอันนี้ผมก็สาธิตให้เบิ่งคือผมจับข้างนอกคันผมจับอีหลีมันก็อยู่จังซี่ คนก็สิบ่เห็นนะว่ามันตีจั่งใดนะครับตัวนี้คือการเทคนิคการจับปีกแข็งถ้าเกิดว่าปีกอ่อนแบบนี้เราจับแน่นเลยก็ได้ เดี๋ยวปลายปีกเขาสิมีหน้าที่สวิงตัวเขาเองนะครับผม ก็ลองไปฝึกจับเบิ่งครับว่าถนัดแบบใดบางคนจับปีกแข็งๆเลย จับแน่นๆเบิดบ่ให้มันตีงเลย จับทางขึ้นนี่เฮ็ดให้เสียงการดีดขึ้นนี่มันขัด เวลาเราดีดขึ้นมันสิขัดมือเราแต่เราต้องคิดแล้ว มันผิดปกตินะครับถ้ามันขัดมันผิดปกติครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้ครับ เวลาดีดขึ้นนี่ต้องให้มันเป็นธรรมชาติ ดีดลงแบบนี้ดีดขึ้น เสียงแทบสิบ่แตกต่างกันได้บางคนดีดลงแต่ว่าดีดขึ้นจังซี่ก็มี เอา จังซี่ถ้าเสียงแบบนี้คุณกำลังดีดบ่ถูกเลยครับ เวลาเราดีดขึ้นให้เป็นเสียงปกติ นะครับ นะครับนี่การจับปีกดีดขึ้นดีดลงก็มีส่วนในการดีดพิณหลายนะครับส่วนมากคนบางคนอาจจะมาตายปัญหาตัวนี้ก็ได้ครับ มีส่วนหลายบางคนบ่ฮู้บางคนก็ฮู้แล้วก็ผ่านไปนะครับผมตัวนี้ ก็ลงในประมาณนี้ครับผมลองไปฝึกกันเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหรือว่าช่วยแชร์ออกไปนะครับแม้นเป็นการ จุดเทียนต่อออกไปเรื่อยจุดเทียนต่อออกไปนะครับผมเป็นแค่เทียนเล่มเดียวมันก็หุงมาแห้งถ้าเกิดว่า ทุกคนที่เขามาชม เห็นว่ามีประโยชน์แล้วแชร์ออกไปปุ๊บคนอื่นเห็นบางคนอาจจะฮัดพิณอยู่บ่มีหม่องไปหม่องมาจังซี่นะครับเขาจะอาจไม่เห็นคลิปนี้ก็ได้ฝึกตามไปก็ถือว่าได้บุญร่วมกันไปนะครับผมก็ขอบพระคุณหลายๆครับผม มาลองเบิ่งแบบซ่าๆกันนะครับพี่น้องเข้าใส่นิ้ว เดี๋ยวนางนะกดไปตัวนี้เลยครับ ตัวที่สอง กลับมานิ้วนางคือเก่าครับ นิ้วชี้ครับ นิ้วกลางครับ นิ้วชี้ถอยขึ้นมาตอนนี้ครับขันนี้ขันคู่ครับ นะครับ เอาอีกครั้งครับ นิ้วนางครับ นิ้วกลาง กลับมาในหน้าอีกรอบหนึ่งครับ นิ้วชี้ครับ กลับมาในกลางอีกรอบหนึ่งครับ นิ้วชี้ถอยขึ้นไปขันคู่ครับ ครับท่านบ่เนาะพี่น้อง เร็วบ่ครับ เอาไว้ครับ เดี๋ยวนางนะครับเนาะตึ้ง นิ้วกลางครับตึ้ง กลับมาในหน้าอีกรอบหนึ่ง นิ้วชี้ครับ กลับมานิ้วกลางครับ นิ้วชี้ถอยขึ้นไปครับ นะครับผม